สาวสัน สาวสันใส่ต้นสมอสาวสัน เนาะ
នៅឲ្យរុំដល់ស្រុកទៅ
มันเราเจ๊เบิดเจ๊รุ่มผมเจ๊หน่อย ลุ้นครับลุ้นครับ กระโบ วุบ ปลาอะไรลุ้นกันนะครับ
ปลายุทธหรือเปล่า
ปลายุทธหรือเปล่านะ What the fuck ปลายุทธ โอ้ย ตื้อจน สวัสดีครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องบาทอปพาเพลินครับ channel ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับใส่เบ็ดครับ นี่ครับ ดาราครับวันนี้ ตอนนี้เราก็แหวกครับแหวก นี่ครับวิธีใส่ครับผม นี่ครับผม บรรยากาศบ้านๆครับ เย็นนี้มีเมนูอะไรครับเย็นนี้ มีไก่ตัวหนึ่งครับทำไงดีครับ
ไปครับผัดเผ็ดแน่นอนครับ
เป็ดไก่ครับวันนี้ครับ เมนูวันนี้พลังใบ ตอนนี้เขาก็เวออกครับ เวเพื่อให้ปลามันมากิน ให้มันเห็นเหยื่อ ดาราเราก็ใส่ไปครับดารา
เซียน
เซียนอะไรครับ
เอ
หรือเซียนเอ รอดูคืนนี้ครับ จะมาไม่มาครับ คงจะไม่ได้มาถ่าย
ដាក់ពីខាងហ្មង
ผ่านวันนี้นี่แหละนี่ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วครับ นี่ครับวีครับวีครับ
เนาะข้างๆผม
วีจะนับนะปุยนี่นี่มือเลยนี่นี่วีนะนี่นึกวีจะนับนะ
ทบเยอะ
จะไปครับ ตอนนี้ก็ล้วงครับล้วงอย่างเดียวครับ
อาหารอนุชาของ
โอ้โห คืนนี้ มาไหมไม่รู้
จะมาไหมไม่รู้ครับต้องรอชมครับ
ต้องรอชมครับ ไม่รู้ได้ถ่ายหรือเปล่าครับ
ต้องถ่ายครับอย่าเมาก่อนครับ ขอร้อง
เอามือใครมือแต่มารับนะ
นี่กินดีนะ
มันมาแน่นอนคืนนี้ดูจากทรงแล้ว
จะมานปูหรือมานอะไรครับ
<laughs> แต่แกรน ละโมครับ
ที่มีใครตูจี
ดูครับ เบ็ดกากๆรอดูครับปลาคืนนี้จะได้ไหม
รอชมตอนคืนนี้เลยครับ
รอติดตามตอนต่อไป ไปครับผมจะไป
อะไรกันครับเนี่ย ไม่จบตีเลยโจ้เลย
ไหนครับเบ็ดโอ้โห ดูเบ็ดครับวันนี้ โอ้โหปลาดุก ใหญ่จริงๆ ดุกนาหรือดุกเยอะครับเนี่ย
ตุกหนา
โอ้โห ยอด โลดนะ สวัสดีมาบางปูน อันเรเน่มวยวัด ในทมจะนับนี่เปลี่ยน พี่หมู ถมนะถมนะ เจาะ
สมอย
มันจะบโดนเลยนะ
โอ้
หมานบ่ครับหมานบ่ครับ ผม
ทำ
ที่ตู้นี่
ทำตีกันมอง มวยด้วยครูเลย
แต่ปวงเด็ด
สวัสดีเห็น เปลี่ยนแต่นุ่ยทุกอันเลย คือเปิดมือ
มีแววครับดิผมมีแววมีแวว มีแววก็จะได้สเต็ปมอส โอ้ตัวหน้าตีมอส มอดรูปอันเลย ว้านี่ลินี่ลิมันอะไรนี่ เต็มขึ้นไตรแต่ได้นี่มาตัวนี้ อันนี้ลินี่ ลิเต็มขึ้นไตร
ตัวเฮ้ย
ตัวเฮ้ยเจ๊ สาวสัน
ตีสเมาเนอะ
สาวสันใส่ต้นสเมาสาวสัน เนาะ
เราให้รูปดำสองเลย
มันเราเจ๊บเจ๊รุ่มผมเจ๊หน่อย ลุ้นครับลุ้นครับ ตรโบ วุบ ปลาอะไรลุ้นกันนะครับ
ปลายุทธหรือเปล่า
ปลายุทธหรือเปล่านะ What the fuck ปลายุทธ โอ้ย
ตื้อจน
เราดิ ตีสเมาเลยตีต้องสเมาเลย
โอเค
โอ้เสียดาย
โอ้เสียดาย ตีในกลม
โอ้ยสวยป่ะ
ไตร
ไตร
ไตรแน่เดินนู่
ปลาไตรแน่
อ้าวตีสเมาไว้
มาครับ
มันครับมัน
แต้ม
เดี๋ยวครับโอ้โห
สุดยอดครับ
ยกเดียวครับ
เ
เอาสองตัวมันต่อไปพี่น้อง
นี่ มันอยู่
ยืนอยู่ติเช
เน่าเลย แต่ปวงรออยู่นะครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดครับสุดยอด นี่ครับผมสองตัวมัน เต็มเรือนไว้ อยู่ตู้ด้วยไหมหนู มาครับมาสองตัวครับผม โอ้นี่ใจนี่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  มือไหนมือไหน
นับแล้วนี่
สาวจีเจียเด้อ ต่อเลยดอกสันสาวสัน เกี้ยเนี่ย ต่อละ ไปตัดบูดนะ
โบด
โอ้ ลุดลุดลุดตีละลิดเลย